สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาต่อ EP สอง กันเลยค่ะ จากที่ไปตลาดนัดมหาชัยนิเวศกันนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะก็ได้ปลามาต้มนะคะ ทีแรกว่าจะต้มนะ ท้ายสุดสุดท้ายก็คือจะเอามาแกงส้มนะคะ เนี่ยค่ะก็มีปลานะคะ เดี๋ยวจะลองใส่สักตัวหนึ่งนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ ไปทำกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะเราก็จะมาตำน้ำพริกกันนะคะ มีนี่มีหอมมีกระเทียมมีขมิ้นมี อ่าตะไคร้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มะขามนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเทใส่นะคะตำน้ำพริกกันค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำรอแล้วนะคะ ผักบุ้งเราก็ล้างแล้วรอแล้วนะคะปลาเราก็ล้างรอแล้วนะคะ เตรียมพร้อมนะคะที่ว่าเราจะ แกงกันนะคะ ทีแรกว่าจะต้มนะคะ สุดท้ายมาก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ มีผักบุ้งนะคะ มีผักบุ้งนะคะนี่ค่ะ ก็เลยเราก็เลยเอามาทำเป็นแกงดีกว่านะแกงส้มนะ เราก็จะได้กินผักด้วยนะคะ ค่ะทำกันเลยนะคะ ขอตำน้ำพริกก่อนนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง แต่มันก็จะหกจะเจ็บนะนิดเดียวนะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าเวลาตำน้ำพริกกันมัน ยังไงอ่ะ มันลื่นๆนะคะ มันต้องใส่เกลือนิดนึงนะ มันจะได้ไม่ลื่นนะคะตำ จะได้ไม่กระเด็นด้วยนะคะ แล้วก็เอาพริกใส่นะคะ พริกใส่นะคะ แต่วันไม่ใส่ค่ะ <laughs> เผ็ดนะ เดี๋ยววันใส่ทีหลังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ ตะไคร้ค่ะ ขมิ้นค่ะ ตอนนี้ตั้งน้ำรออยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ตั้งน้ำรออยู่นะคะ ตั้งน้ำแล้ว เมื่อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้ว เราจะใส่มะขามก่อนนะคะ มะขามเปียกนะคะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้มะขามก็โลเป็นร้อยนะคุณผู้ชมคะ โลเป็นร้อยนะคะ ใส่มะขามร้อยเลยนะคะ แล้วเราก็ตำน้ำพริกกันต่อค่ะ เขาบอกว่าตำน้ำพริกอะอยากให้ ละเอียดต้องตำแบบ ขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยคุณผู้ชมคะ ตั้งหน้าตั้งตาตำมันจะไม่ นี่อ่ะจะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะตำแบบ ขี้เกียจขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยตำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำแบบอันนี้ไปเรื่อยๆไงตำแบบขี้เกียจ ตำแบบทิ้งทิ้งสากไปเลยนะทิ้งทิ้งผักไปเลยนะคะ เนี่ยตำไปเรื่อยๆมันก็แหลกนะคะ ใส่น้ำพริกกันนะคะ น้ำพริกนะคะเราใส่แล้วมันก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะใส่เลยนะคะ เทเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะนึ่งข้าวไว้ด้วยนะ ช่วงระหว่างนี้เราก็เตรียมล้างโน่นล้างนี่รอเลยนะคะเราไม่ต้องเก็บไว้เยอะนะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะเก็บไปเรื่อยๆนะช่วงระหว่างที่รอนะ อันนี้เราก็จะเก็บนะคะมะขามนะ แต่พริกนะพริกมันจะตำใส่ทีหลังอีกรอบนึงค่ะ นะคะ อันนี้ก็ไม่ใส่แล้วนะเกลือนะ น้ำปลาร้าก็เอาไว้ก่อน ล้าง อะไรที่ล้างได้ก็ล้างไปก่อนนะคะ ยัง ยังก็ล้างรอเลยนะคะ ไม่ได้หั่นอะไรค่ะล้างเปล่าๆค่ะ นี่เบื้อง หลังของการทำกับข้าวนี่นะก็จะรกหน่อยนะคุณผู้ชมคะ นี่รู้ไหมว่ากว่าจะได้กับข้าวแต่ละอย่างนี่นะมันก็ไม่ง่ายนะมันก็นะ เหนื่อยหน่อยนะคะกว่าจะได้แต่ว่าได้มาบางอย่างอ่ะมันก็อร่อย อร่อยนะคุ้มค่านะที่เราทำไป นี่เดือดแล้วนะคะ ปลาบางส่วนอันนี้มันจะเอาไว้ทำเป็นอะไรนะ เอาไปแช่น้ำปลา หมักน้ำปลานะทอดน้ำปลานะทอดน้ำปลาค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ปลาเลยนะคะดูกันค่ะ นี่เราก็จะใส่ปลาแล้วนะคะอันนี้ปลา อะไรนะ เมื่อกี้นะชื่อ ปลาอินทรีนะคะ อันนี้ส่วนข้างบนนะ อันนี้ปลา กระพงนะคะ อ๋อ ใส่ไปค่ะ อันนี้ส่วนหัวนะคะ เนี่ยมันเอาเหงือกออกหมดแล้วนะคะเหงือกเหงือกมันเอาออกหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วช้อนฟองออกค่ะ แล้วเราก็ใส่ ผักบุ้งเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ นี่เราใส่ผักบุ้งเลยค่ะ ใส่ผักบุ้งกันค่ะ ผักบุ้งก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย กดลงไปค่ะกดลงไปนะคะผักนะ ก็ระวังนะ ระวังปลามันจะเละนะคะ แล้วเราก็ เอาน้ำปลาร้าลงนะคะแล้วก็ปรุงรสนะคะผักเริ่มสุกแล้วนะ ปรุงรสเลยนะคะใส่ชูรสรสดีเลยนะคะ ถ้าไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาได้นะคะ ใส่เกลือก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะ ลองใส่ดูก่อนนะคะว่ามันเค็มไหมนะคะ ประมาณหนึ่งทัพพีอะค่ะอันนี้ทัพพีของมันมันใหญ่นะคะ หอมกลิ่นปลาร้านะคุณผู้ชมค่ะ มันโชยมาแล้วนะเออ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ชูรสรสดีนะคะ ใส่ชูรสใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ ถ้ามันไม่อร่อยก็ใส่อีกนะคะ อันนี้รสดีค่ะ นะคะรสดีนะคะใส่ไปนะคะ เหมือนกับมีน้ำตาลเยอะเนาะ รสดีใส่เยอะหน่อยนะคะ รสดีหมูค่ะรสดีหมูนะคะ เออเสร็จแล้วเราก็จะมาชิมรสกันนะคะให้รสดีมันละลายก่อนนะคะ ดีชูรสนะคนมากไม่ได้นะมันเละแล้วนะคะ นี่ค่ะประมาณ โอ้ปลามันเริ่มไปแล้วนะปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ อันนี้ปลาอินทรีนะคะอยากจะชิมดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะเอามาใส่แกงส้มนะคะ แล้วเราก็จะชิมรสกันนะคะ เป็น รสดีนะช้อนอะเมื่อกี้อะ เปรี้ยวแล้วนะคะ ยังไม่เค็มนะคะเดี๋ยวใส่ปลาร้าเติมอีกนิดนึง เปิดแก๊สนะคะใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ยังไม่เค็มนะ นี่ เปรี้ยวแล้วยังไม่เข้มนะคะ อ่า ปลาร้ากินอันนี้มันสุกแล้วนะปลาร้านะทุกคนนะปลาร้าสุกแล้วนะคะ อาชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ เบาไฟแล้วค่ะเบาไฟแล้วนะคะ ยังไม่ถึงค่ะเติมอีกหน่อยค่ะ ใช้ทีละนิดนะเพราะว่าเรา ไม่รู้ว่ากลัวจะเลยโค้งนะคะ น่าจะประมาณสองทัพพีอะค่ะ นี่สีสันนะสีสันได้แล้วนะคะ สีสันได้แล้วนะได้แล้วได้แล้วนะอ่า สีสันได้แล้วนะคะอร่อยแล้วเนาะ อืมของแท้อะทีเนี้ยของแท้อร่อยค่ะ เดี๋ยวมันจะใส่พริกตำพริกใส่นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ขอตักก่อนค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาใส่พริกกันนะคะ ตำแบบไม่ต้องแหลกมากนะคะใส่ไปเลยค่ะ นี่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ นี่ ซ้ำบึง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  ไม่แซ่บให้รู้ไปนะคะ ซ้ำบึงซ้ำบึงนะคะนี่ปลาหนึ่งชิ้น แล้วก็แค่นี้นะคะ นี่ฝั่งนี้ด้วยเออปลาก็มีอยู่นะคะฝั่งนี้ค่ะ นี่ นี่ นี่ปลาอินทรีนะคะ จะลองดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ ปลาอินทรีเนื้อเขาจะนิ่มนะคะ ไม่แข็งนะ นี่นะคะตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟค่ะไปค่ะไปค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกินข้าวด้วยกันค่ะมาค่ะ เป็นนึ่งข้าวเหนียวอีกแล้วนะคะ แบบบ้านๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ปิดแก๊สนะคะ เอาแค่พริกมัน ไม่ให้เหม็น เหม็นกลิ่นพริกเหม็นเขียวเหม็นอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า สุกแล้วนะคะ มาชิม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 นะ เผ็ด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 นะคะอร่อยค่ะอร่อยค่ะ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะแล้วเราก็จะ แต่ง ถ้วยให้สวยงามนะคะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะตักเสิร์ฟกันค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ตักเสิร์ฟกันแล้วนะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ อยากรู้รสชาติใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าแกงส้มทางเหนือนะคะเขาจะใส่มะขวงด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีมะขวงนะคะมะขวงไม่มีนะหมดนะคะ เออถ้าใส่มะขวงอีกหน่อยก็จะหอมนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะมันก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์กันเลยนะฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชมกันมานะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ อุ้ยเสียงดังนะโอ้น่าจะปิดตั้งนานแล้วนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะพอดีว่ามันร้อนด้วยนะอยู่ในอ่าเนี่ยในห้องอ่ะ ห้องครัวค่ะทำกับข้าวนะมันร้อนนะคะบ๊ายบายไปเจอกันนะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ